ช่วงนี้เราจะทำน้ำซอส เพื่อจะไปราดกับแซลมอนนะคะ ส่วนประกอบของน้ำซอสที่เราจะทำ ก็จะมีอันนี้เราต้ม asparagus ส่วนที่มัน แข็งแต่ไม่แข็งมาก ส่วนอ่อนๆแล้วก็จะไปทำ ต้มแล้วก็ใส่ butter นะคะ ส่วนนี้เราก็ต้มใส่กระเทียมหอมแล้วก็ celery นะคะ อันนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะนำส่วนนี้ ผักชีลาว เปลือก แตง เปลือกแตงกวานะคะ ลูกใหญ่ แล้วก็ spinach พวกนี้เราจะไปปั่นรวมกัน เสร็จแล้วเราถึงจะมาปรุงทีหลังนะคะ ต่อไปเป็นขั้นของการนำไปปั่นรวมกันนะคะ ขั้นต่อไปนะเพื่อนๆ เมื่อเราปั่นไอ้พวก spinach แล้วก็เปลือกแตงกวา หอมกระเทียม แล้วก็ celery asparagus ที่เราต้ม เสร็จแล้วมาปั่นรวมกันเลยค่ะ เปลือกแตงแล้วก็ spinach เมื่อปั่นเสร็จเราใส่น้ำเย็นนิดหน่อยนะคะ เราก็จะมากรองเพื่อจะไปทำซอส เพราะว่าเราไม่อยากได้กาก ต่างๆนะคะ น้ำซอสเราจะ เอาแต่น้ำนะคะ กรองใส่ผ้าขาวบาง แล้วก็มี กระชอน ตาถี่ เสร็จแล้วค่ะ ขอล้างมือนะคะ เพราะว่าเราต้องไปปรุงต่อ ทีนี้ เราก็นำน้ำที่เราได้ ไปทำซอสเลยนะคะ เทลงในกระทะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟเลยนะคะ รู้สึกน้ำซอสเราจะเยอะไปไหม Ron เราจะตักน้ำซอสที่เราจะทำออกมา เพราะว่าปลาเราจะทำเป็น3ที่นะคะ น้ำเราตักออกมานิดนึง เนี่ย น้ำซอสที่เราจะทำ เราก็ ต้มอันนี้เสร็จแล้วเครื่องปรุงนะคะ เราก็จะใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทย น้ำส้มสายชู ส่วนมะนาวเราจะใส่สุดท้ายนะคะ หลังจากน้ำซอสเราอุ่นๆ เราถึงจะใส่มะนาว เราจะขูดเปลือกมะนาวใส่นิดนึง แล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป นะคะ ขณะนี้แล้วก็พอ ต้มไปได้สักพัก เราจะใส่แตงที่เราหั่นเอาไว้นะคะ เปลือกเราไปปั่น ข้างในเราเอาเม็ดออก เราหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆ เราจะมาใส่ลงไปเป็นคล้ายๆกับว่าเวลาเรากินนะคะ จะได้มีกรุบกรอบของแตงนะคะ ทีนี้ น้ำเราก็ร้อนแล้วนะคะ ร้อนแล้วค่ะ เราเริ่มปรุงเลยค่ะ เราใส่เกลือ ใส่เกลือไม่ใส่เยอะนะคะ ปลายช้อนนิดหน่อย น้ำตาล น้ำตาลประมาณครึ่งช้อน เอาช้อนหนึ่งละกัน พริกไทย พริกไทย ปลายช้อน
ไปเลื่อนมันลุกนิดนึง ไม่อย่าไปเลื่อนมันขึ้นเห็นอย่าง บ่มีหยังเฮ็ดบ่
พอได้สักพัก เราก็จะใส่เนยลงไป ประมาณ 2 ช้อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป 1 ช้อน 2 ช้อนค่ะ เราจะทำให้มีรสครีมมี่นิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ half ครีม half นมลงไป น้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณ 2 ช้อนค่ะ เพราะว่าเราจะบีบน้ำมะนาวลงไปด้วย ซอสเราจะมีรสกลมกล่อมนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ครีมลงไป ครีมนี้ใส่ประมาณ 3 ช้อนนะคะ
ใส่แล้ว
โอเค พอเดือด เราก็ใส่แตงที่เราหั่นเล็กๆลงไปนะคะ ทีนี้ดิฉันจะชิมหน่อยนะคะ ขาดทุกอย่างเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ แต่เราจะไม่รสจัด เราจะรสนวลๆนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อย ใส่น้ำตาลลงไป ส่วนเปรี้ยวเราก็จะบีบมะนาวลงไปให้มีรส เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะใส่แป้งมันนะคะ ให้มันข้นนิดนึงมันจะได้จัด เพื่อนๆ อันนี้คือ Chanpen Amorn ส่วน Ron เขาเป็นช่างภาพนะคะ เป็นคนถ่ายวิดีโอ ในขั้นต่อไปก่อนที่เราจะทำ cook แซลมอน เราจะทำสลัดก่อนนะคะ พอ cook แซลมอนเสร็จร้อนๆ เราก็จะเสิร์ฟสลัดต่อไปเลยนะคะ น้ำซอสก็เสร็จแล้วมันบดก็เสร็จแล้ว สลัดเราจะทำผักโขมหรือ spinach เราจะใช้พวกผลไม้ก็จะมีสตรอเบอรี่มะม่วงกีวีอะโวคาโด ผักก็จะมีมะเขือเทศกับแตงนะคะ เราจะใส่ ก่อนที่เราจะใส่ลงไป น้ำสลัดก็จะมีผักชีกระเทียมเราไปปั่น แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ เลมอน มะนาวเหลืองนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราไม่ทำเผ็ด เราจะทำสลัดแบบรสจืดนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ เพราะว่าสลัดขาดน้ำมันมะกอกไม่ได้ค่ะ ประมาณ 4 ช้อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาผลไม้ทั้งหมดที่กับผักที่กล่าวไป เอาลงไปในชาม mix สลัดนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้กระเทียมเราใส่บีบมะนาว แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยใส่เกลือนะคะ สลัดของเราเรียบร้อย เราไม่ต้องคนมาก เพราะว่า ผลไม้ เรามันมีอะโวคาโดเดี๋ยวมันจะเละนะคะ ขั้นต่อไป เราก็จานเพนเขาก็จะตักใส่จาน ทีนี้เราก็จะทำปลานะคะ แซลมอนนี่ง่ายมาก เราได้แซลมอนชิ้นใหญ่มาเลยนะคะแอตแลนติกแซลมอน เราใส่เกลือก่อนเลยค่ะ เกลือนี้เราใช้เกลือ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดนึง ใส่เกลือ แล้วก็พริกไทยนิดนึง เสร็จแล้วเราจะมาใส่พริกไทยหลังจากที่มันสุกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่เกลือ ตอนนี้เราจะทำ3ชิ้นก่อนค่ะ3ชิ้น พริกไทยนิดนึงนะคะ ไม่ใส่เยอะ การปรุง แซลมอนนะคะเราไม่ต้องใส่ซอสอะไรมากมีแต่เกลือกับพริกไทย2อย่าง เสร็จแล้ว ในกระทะของเรา เราก็จะใส่ เราใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วเราอาจจะเพิ่มไปอีกเผื่อมัน ไม่พอนะคะน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกเสร็จแล้วก็ เนย ใส่เนยลงไปค่ะ อย่างนี้เราปลาลงก่อน เราจะใส่ กระเทียมลงไปนะคะ ให้หอม แล้วก็ เนยนะคะใส่เนยลงไป เนยนี้ก็ใส่พอสมควรนะคะเพราะว่ามันจะทำให้มีรสชาติ ข้างล่างยังไม่ได้นะคะ ส่วนหม้อนี้เราก็ต้ม แอสพารากัส เราได้แล้วนะคะเราไม่ต้มนาน Chanpen เตรียมจานมาจัด
แล้วชามไอ้สลัด
เอาไปไว้โต๊ะ รู้สึกปลาเราจะ สุกไป 80% แล้วนะคะ อันนี้เรา จะทำแอสพารากัสเพื่อไปเป็น ของข้างเคียงนะคะ เป็นผัก แล้วก็เอาเนยใส่ลงไป ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่กระเทียม ใส่น้ำมันมะกอก เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะ พริกไทย แค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้ว เพราะว่าเราต้มไป 60% แล้วค่ะ เราก็เอามา ผัดกับ เนย อันนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปจัดจาน
มาตายข้างนี้
นำมาจัดจานนะคะ แล้วเราก็จะ
ปิดไฟปิดไฟ
ใส่ อันนี้เป็นมันบด ที่เราทำไว้แต่ตอนแรก นะคะ ฟูมากค่ะ ชิมดูแล้วอร่อยมากค่ะ เราก็จะมีมันบด asparagus แซลมอน แซลมอนนี้เราจะสุกพอดีนะคะ สุกพอดีไม่ overcook นะคะ อันนี้คือสลัด ที่เราใช้ผักโขมหรือ spinach เราก็ใส่มะเขือเทศ มะม่วงอะโวคาโดสตรอเบอรี่ แล้วก็ แตงนะคะ น้ำสลัดเราก็โชว์ไปแล้ว ทีนี้เสิร์ฟได้ค่ะจันเพน
ค่ะเสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟได้ค่ะ
ให้เอานานะตู้แน่
ต้องเอาไว้ใกล้ๆแซลมอน สลัด มันบด ซอส เราเสิร์ฟแล้วใครจะกินล่ะจันเพน
ก็เราไง
เรากินก่อนที่จะทานแล้วก็ใส่ซอส
ทานกัน
ซอสนี้เราก็ทำ ก็จะมีแตงเป็นลูกเต๋า ที่เรา อธิบายไปในต้นคลิปนะคะ น้ำซอสเราทำก่อนเพื่อนเลยค่ะ ใส่ลงไปในปลาเลยค่ะ บนปลาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ให้จันเพนไป1ชิ้นนะคะ1ชิ้น สลัดต้องกินกับสลัดจันเพน แล้วก็อันนี้คือมันบด จันเพนก็ตักเอาเลยนะคะ มันบด ดิฉันจะลอง ชิมดูนะคะ ก่อนอื่นสลัดก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะทาน main course ทานสลัดก่อนค่ะ มะม่วงที่เราใส่ลงไป ไม่หวานไม่เปรี้ยว คือมีเปรี้ยวๆหวานๆ พอใส่น้ำสลัดเข้าไปรสชาติพอดี สตรอเบอรี่ อะโวคาโด ทุกอย่างกลมกล่อมไปด้วยกัน
อร่อยมาก
อร่อยไหมสลัด
อร่อยมากสลัดอร่อยมาก
จันเพน ทีนี้ มันบดจันเพนลองชิมมันบดดูสิทีละอย่าง มันบดนะคะ ฟู เนื้อมันฟู รสชาติพอดี
อืมอร่อย
นุ่มนวล
อร่อยมาก
รสชาติอร่อยมาก เอาจันเพน แอสพารากัส กับปลา น้ำซอสเราจะมี รสชาติครีมมี่นิดนึงไม่มาก
อืม
ไม่มาก นะคะ
Perfect.
Asparagus เป็นยังไงจันเพนรสชาติพอดีไหม
โอ้ อร่อยมาก Perfect excellent.
Perfect เนื้อปลาเป็นยังไงสุกพอดีไหม
อืม โอ้ เนื้อปลาอืม
สุกพอดี
พอดี
แล้วก็เนื้อปลาก็ไม่เค็มเราใส่เกลือนิดเดียวเราก็ใส่พริกไทย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะง่ายมาก แซลมอนเราใส่แต่เกลือกับพริกไทย เสร็จแล้วเราก็ คลุกบนกระทะ กระทะตอนแรกต้องร้อน ใส่ปลาลงไปนะคะง่ายมากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สนับสนุนเราด้วย